สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาตอบคําถามยอดฮิตนะครับเป็นคําถามที่เพื่อนๆถามกันเข้ามาว่าในช่วงโควิดในช่วงที่ยิมปิดเราสามารถดูแลตัวเองได้ยังไงนะครับไม่ให้อ้วนแล้วก็คือรักษามวลกล้ามเนื้อของตัวเองได้ยังไงเดี๋ยวมาเริ่มคําถามแรกกันเลยนะครับคำถามแรกเขาถามเกี่ยวกับ IF นะครับว่าปกติเขาเป็นคนนอนไม่เป็นเวลานะครับแล้วก็เป็นคนนอนน้อยแต่ยังออกกําลังกายเหมือนเดิมยังทานอาหารตามโปรแกร,รมเหมือนเดิมอย่างนี้จะพัฒนาไหมนะครับคือได้พูดตรงๆควรจะนอนให้เป็นเวลานะครับผมเชื่อว่าถ้าเรานอนเป็นเวลาอย่างน้อยถ้าบางทีเรานอน ไปกินเยอะก็ได้นะครับเพราะช่วงเวลาที่เราอยู่บางทีก็คิดถึงเรื่องกินบ้างไปกินเกินแคลอรี่มันก็อาจจะเกิน ก็ถ้าให้พูดตรงๆมันพัฒนาครับแต่ว่าพัฒนาได้ช้าอย่างที่ผมเคยพูดไปนะครับการกินการนอนแล้วก็การเล่นทุกอย่างสําคัญเท่ากันหมดนะครับการที่คุณขาดเรื่องการนอนไปเนี่ยทำให้การฟื้นฟูของกล้ามเนื้อการต้อมแตมของกล้ามเนื้อมันช้าลงนะครับการที่มันช้าลงแน่นอนนะครับมันก็พัฒนาแต่ว่าพัฒนาช้านั่นเองแนะนํานอนให้เป็นรูทีนนะครับนอนให้เป็นเวลามันจะดีกับตัวเรานั่นเองบางทีพอนอนดึกตื่นสายทาให้เราขาดเมื่ออาหารสําคัญตอนเช้าของเราไปก็ได้นะครับทำให้แคลรีในแต่ละว เกินไปเพราะฉะนั้นแล้วนอนให้เป็นเวลาจะดีที่สุดนะครับ ข้อที่2นะครับขอคําแนะนําสําหรับคนอยากเริ่มทํไ i เอฟนะครับการจากัดเวลาในการทานอาหาร16-8-24นะครับโอเคตอนนี้ต้องเข้าใจก่อนว่า i อเฟเนี่ยมันไม่ได้เป็นทฤษฎีอะไรที่แบบทําให้คุณหุ่นดีนะครับมันเป็นการกําหนดช่วงเวลาให้เรากินได้น้อยลงเพราะฉะนั้นพอฟังแบบนี้แล้วก็เหมาะสําหรับคนที่อยากจะลดน้ําหนักหรือว่าเป็นคนที่กินแคลอรี่มากเกินไปแนะนําสาหรับคนเพิ่งเริ่มทานะครับค่อยๆลดเวลาในการทานอาหารของตัวเองลงยกตัวอย่างเช่นทานอาหารได้ 8ชั่วโมงนะครับลดลงมาเหลือ7ลดลงมาเหลือ6ลดลงมาเหลือห้านะครับค่อยๆลดเป็นระยะเวลาไปหรือไม่จากทานปกติ4มือ้อเหลือ3มือ้อเหลือ2มื้อนะครับค่อยๆลดแบบนี้ร่างกายมันจะได้ปรับตัวทันนะครับไม่ใช่มาถึงจะกิน5มื้ออยู่ๆมาเนื้อมื้อเดียวแบบนี้รับรองไม่ไหวนะครับก็ค่อยๆสอนร่างกายค่อยๆทําให้ร่างกายมันเคยชินแบบนี้มันจะง่ายแล้วก็ไม่ฝืนตัวเองด้วยนะครับส่วนช่วงที่เราทำฟาสซิ้งนะครับเราก็ทานได้เป็นน้ํากาแฟชาพวกอะไรก็ได้ที่ไม่มีแคลอรี่นะครับทำให้มัน ไม่ไปกระตุ้นอินซูลินพวกนี้มันก็ทําให้เราไม่หลุดจากฟาสต์นั่นเองก็แนะนานะครับผมชอบกินกาแฟดําอันนี้ไม่ใส่น้าตาลเลยนะครับมันจะทําให้เราลดการอยากอาหารลงนะครับแต่ช่วงที่เราสามารถทานได้อย่างที่บอกไปคือจะต้องทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับอะไรที่ไม่มีประโยชน์ก็ทานให้น้อยที่สุดไม่งั้นทําฟาสติ่งไปแต่คุณกินอาหารไม่คีนแบบนี้มันก็ส่งผลเสียกับร่างกายเช่นเดียวกันนะครับข้อที่3นะครับถามเกี่ยวกับการลดห่วงยางรอบเอวแบบง่ายๆ,ๆนะครับเห็นผลชัดเจนไม่ต้องใช้อุปรกรณ์มีวิธีไหนบ้าง เขาก็บอกว่าเขาออกกาลังกายวิ่งประมาณ6 1ถึงกิโลนะครับยืดกล้ามเนื้อแล้วก็วิดพื้นซิดอัพสคอร์ตอย่างละ50ครั้งนะครับอันนี้ถ้าให้ผมแนะนำนะครับสามารถทําได้ทีนี้ผมได้ทําคลิปเกี่ยวกับการออกกําลังกายแบบไม่ต้องใช้อุปรกรณ์เลยนะครับออกกำลังกายที่บ้านในช่วงโควิดนะครับ <c oughs> ก็สามารถลองไปดูคลิปพวกนี้ได้นะครับมีหลากหลายแล้วก็ได้ครบทุกมัดกล้ามเนื้อมันเป็นการสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็ลดไขมันไปในเวลาเดียวกันด้วยนะครับสิ่งที่ทําได้นะครับเราก็ทําให้มากขึ้นพอดูจากจํานวน,นาจ,จะน้อยากิ เข้มข้นที่มากพอเพราะฉะนั้นจะต้องเพิ่มจํานวนในการฝึกให้มันมากขึ้นยกตัวอย่างเช่นจากซิดอับ50เป็น100นะครับจากการทําสควอตท่าวิดพื้นนะครับเพิ่มเป็น100เลยนะครับค่อยๆไต่ขึ้นไปมันจะทําให้เรามีความแข็งแรงที่มากขึ้นพอความแข็งแรงมากขึ้นกล้ามเนื้อก็มากขึ้นทําไปเรื่อยๆไขมันก็ลดลงอีกต่างหากนะครับและที่สุดท้ายห่วงยางก็จะลงเองนะครับส่วนการคาร์ดิโอนะครับผมว่าของคุณที่ทําอยู่ก็โอเคอยู่แล้วนะครับและที่สําคัญถ้าคุณคุมอาหารควบคู่เข้าไปด้วยเนี่ยอย่าให้กินมมาากกกกจนกนนเิิไปพ เกินไปก็เป็นแฟตนะครับก็ไปเก็บตามห่วงยางเพราะฉะนั้นการที่เรากําหนดอาหารให้มันพอดีกับที่ร่างกายใช้หรือว่าน้อยกว่าเล็กน้อยเพื่อลดไขมันที่มันส่วนเกินออกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคุมอาหารให้ดีนั่นเองนะครับข้อที่4นะครับอยากรู้เรื่องการกินอาหารปริมาณแคลอรี่ที่ต้องใช้ในแต่ละวันนะครับการกินไม่ถึงหรือการกินเกินส่งผลดีผลเสียยังไงและสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้มากน้อยแค่ไหนนะครับโอเคถ้าเป้าหมายคือการสร้างกล้ามเนื้อนี้จําเป็นมากนะครับคือเราต้องกินให้ถึงโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันกินแคลอร ถึงเพื่ออะไรเพื่อต้องการไปสร้างนั่นเองนะครับเราต้องการสารอาหารเข้าไปซ่อมแซมและเสริมส, er. สร้างกล้ามเนือ้อพอเรากินไม่ถึงแน่นอนว่าการซ่อมแซมการสร้างกล้ามเนือ้อมันก็ช้าลงเพราะฉะนั้นเรื่องนี้จําเป็นมากนะครับส่วนถ้าเรากินมากเกินอันนี้ใช้วิธีการสังเกตตัวเองเลยนะครับว่าถ้าบางทีเรากินอยากกินให้ถึงแต่บางทีกินถึงแล้วมันเกินเราก็เห็นเลยนะครับว่าตัวเราเนี่ยมันจะเริ่มบวมขึ้นแล้วร่างกายจะเริ่มเก็บไขมันตามส่วนต่างๆแล้วอันนี้เราก็ดูตัวเองเว่าว่าเราอาจจะกินมากเกินไปก็ค่อยๆลดแคลอรี่ในแต่ละว,วันของ ลดลงมานั่นเองนะครับหรือว่าถ้าเรากินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนสักทีก็อาจจะแปลว่าเรายังกินไม่เพียงพอนั่นเองหรือถ้ากินน้อยเกินไปนี้จะสังเกตได้เลยว่าเวลาเราฝึกเนี่ยแรงจะน้อยนะครับจะรู้สึกเพียเพียจะรู้สึกแบบทําไมไม่ค่อยมีแรงนะครับก็ต้องมั่นใจว่ากินให้ถึงเพื่อสร้างกรรมเน้อนั่นเองนะครับคำถามที่5นะคบถ้ายิมปิดแบบนี้ยาวๆนะครับจำเป็นที่จะต้องกินโปรตีนให้ถึงไหมเพราะว่าการบอดี้เวทที่บ้านมันไม่ค่อยเต็มที่เหมือนการเล่นที่ยิมคําถามนี้ดีมากเลยนะครับผมชอบมากคาตอบก็คือเราจะต้องเพิ่ม ความเข้มข้นในการออกกำลังกายที่บ้านของเราให้มากขึ้นและกินโปรตีนเท่าเดิมซึ่งเราสามารถเพิ่มความเข้มข้นในการออกกำลังกายที่บ้านได้เช่นยกตัวอย่างท่าวิดพื้นนะครับปกติเราอาจจะทําแค่50ครั้งหรือ100ครั้งนะครับเพราะฉะนั้นเราควรจะเพิ่มจํานวนไปเ MM. ช่นต่อเซต30ครั้งนะครับเพิ่มเป็น40ครั้งหรือว่าปกติเราเวิร์กอัที่ยิมชั่วโมงครึ่งเราก็ออกากำลังกายที่บ้านให้เป็น3ชั่วโมงนะครับเป็นทวีคูณเท่าตัวไปเลยความเข้มข้นในการฝึก да e. มันจะได้เท่ากับเวลาที่เราเล่นนนเเเวททีี im, ี่่่ยิิมรรรรๆแคลาาใช้้ะัพฉน ผมไม่อยากให้ไปกินให้น้อยกินโปรตีนให้น้อยเพื่อที่จะทําให้แบบเออเราไม่ได้กินเกินแต่ผมอยากให้เพิ่มความเข้มข้นของการของกายให้มันมากขึ้นนั่นเองนะครับพอสุดท้ายแล้วทุกคนต้องการสร้างกล้ามเนื้อให้มันดูเป็นเชฟแล้วก็สร้างกล้ามเนื้อให้ไวที่สุดแล้วก็ไม่ให้ไขมันขึ้นนั่นเองนะครับข้อที่6นะครับถามว่าน้ําตาลทําให้กล้ามเนื้อหายเร็วกว่าปกติจริงหรือไม่ครับโอเคการที่จะทําให้กล้ามเนื้อหายเนี่ยมันขึ้นอยู่กับแคลอรี่ที่เรากินในแต่ละวันนะครับว่าถ้าเรากินน้อยกว่าที่ใช้้น้นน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 นะััแ่่่ออวาาาาาาถยยจจเเกกกิไไปปงงงง็็ดึขมมพล แล้วถ้ามากกว่านั้นอีกก็คือจะดึงกล้ามเนื้อมาใช้เป็นพลังงานแล้วนะครับไม่ใช่น้ําตาลแน่นอนนั่นเองนะครับอ่าแล้วถ้าวันหนึ่งเรารับได้2องมันสามแคลแล้วเรากินแต่น้ําตาลเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบีน้ําตาลอย่างเดียวเ,ยเหรอใช่โอโ้โหไม่น่ารอดนะครับเ <c oughs> บาหวานแน่นอนอย่างที่บอกครับคือคนเราจะต้องรับสารอาหารให้ครบนะครับกินอาหารให้ครบห้ามูมมีคาร์โบไฮเดรตมีโปรตีนแล้วก็มีไขมันนะครับมันจะส่งเสริมการสร้างกล้ามเนื้อการเผาผลาญไขมันสุขภาพโดยรวมของเรานะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้จําเป็นมากๆนั่นเองครับ คำถามที่7นะครับถามเกี่ยวกับรูปแบบในการฝึกว่า strength t r a i n i n g e n d u r a n c e training, training hypertrophy training นะครับควรฝึกตอนไหนในแต่ละโปรแกรมเนี่ยควรฝึกยังไงมีเทคนิคยังไงบ้างนะครับโอเคคำตอบก็คือมันขึ้นอยู่กับเป้าหมายของแต่ละคนนะครับส่วนใหญ่นักเพาะกายนักกล้ามเนี่ยที่ต้องการสร้างกล้ามเนื้อขึ้นประกวดนะครับก็จะฝึกระบบเรียกว่า hypertrophy คือฝึกเพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้ออันนี้รูปแบบก็จะยก8ถึง12ครั้งนะครับพักหนนาทีส่วนสเ n g t h นะครับก็จะยกน้อยหน่อยคือ1-5ครั้ง นะครับแล้วก็พักประมาณ3-5นาทีแล้วก็ส่วนระบบเอ็นโดร์ี่ยก็จะเป็นพวกเหมือนนักวิ่งมาราธอนนะครับก็จะยก15ครั้งขึ้นไป20ครั้ง30ครั้งนะครับฝึกความทนทานของกล้ามเนื้อก็อย่างที่บอกอันนี้ขึ้นอยู่กับเป้าหมายเลยนะครับถ้าคนที่อยากคุณดีนะครับผมเชื่อว่าหลายคนอยากคุณดีก็แนะนําให้ฝึกไฮโปโรฟีเป็นหลักนะครับแล้วส่วน ไฮโนรล้านกับสตรงเนี่ยเราควรจะมีด้วยเพราะว่าการที่เรามี2ตัวนี้เรามีความทนทานนะครับกล้ามเนื้อปอดกับหัวใจแข็งแรงมีความแข็งแรงด้วยมันจะเสริมให้ระบบไฮบรูฟี่ที่เราต้องการสร้างกล้ามเนื้อมันทํางานได้ดีที่สุดนั่นเองส่วนผมนะครับช่วงนี้ก็อินกับสตริงส์มากๆเป็นการฝึกความแข็งแรงเพราะผมเวลาฝึกแล้วรู้สึกว่าตัวเองแข็งแรงขึ้นพอผมไปฝึกไฮบรูฟี่เป็นการสร้างกล้ามเนื้อผมรู้สึกว่าที่ผมเล่นเนี่ยมันเบาไปเลยนะครับผมเลยอินกับอะไรที่เป็นเกี่ยวกับสตริงส์เกี่ยวกับพาวเวอร์ล,ลย ผมยกได้หนักขึ้นแล้วก็เวลาไปเล่น8-12ครั้งเนี่ยผมรู้เลยว่าน้ําหนักที่เราใช้เนี่ยเบาลงม,มากๆครับผมจะเน้นไปทางไฮบรอฟี่ Fi เป็นหลักเลยส่วนสูตรลับของผมนะครับก็จะฝึกสเต็งประมาณสัก30%แล้วก็ไฮบรฟี่ Fi ประมาณ60%อีก10%ก็จะเป็นเอน u r รไลท์นั่นเองนะครับข้อที่8นะครับถามว่าถ้าไม่ต้องการเพิ่มน้ําหนักตัวเองจะสามารถเพิ่มกล้ามเนื้อได้ไหมโอเคแน่นอนว่าถ้าเราต้องการเพิ่มกล้ามเนื้อนะครับ น้ำหนักตัวเราก็ต้องขึ้นด้วยถูกไหมครับแต่ในระหว่างที่เราสร้างกล้ามเนื้อแน่นอนว่าเวลเรารอกําลังกายเราเล่นเวทเทรนนิ่งนะครับนอกจากกล้ามเนื้อที่มันสร้างขึ้นมาแล้วนะครับไขมันมันก็จะลงไปด้วยอันนี้ถ้าคุณเล่นเวทเทรนนิ่งแบบถูกวิธีนะครับบอกเลยว่าไขามันมันจะลดลงไปเยอะมากๆทําให้ปริมาณกล้ามเนื้อมันเพิ่มขึ้นและไขมันมันลดลงเยอะมากทําให้น้ําหนักตัวเราอาจจะลงไปมากกว่าที่คุณคิดอีกก็เป็นได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วไม่อยากให้โฟกัสกับน้ําหนักมากเกินไปว่าแบบเดี๋ยวพอกินเยอะขึ้นมาหน่่ออยยนนนน้้้ําาหัััักกกขึแลวว็มงงีีเเรสบต อยากให้โฟกัสกับน้ำหนักตัวเองมากเกินไปอยากให้ดูเปอร์เซ็นต์ไขมันของตัวเองเป็นหลักอย่าให้มันขึ้นก็เพียงพอแล้วนะครับแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเปอร์เซ็นต์มันเยอะมากเกินก็ค่อยๆลดเปอร์เซ็นต์ไขมันของตัวเองลงโดยการเล่นเวทให้หนักขึ้นแล้วก็กินให้น้อยลงกว่าที่ร่างกายใช้เล็กน้อยครับอย่าไปอดอาหารนะครับพออดอาหารเมื่อไหร่ร่างกายมันจะต้านระบบเผาผลาญพังสุกภาพเสียเพราะนั้นเรื่องนี้สําคัญมากนั่นเองนะครับข้อที่9นะครับถามว่าช่วงยิมปิดนานๆน,นะครับแล้วเราไม่มีอุปรกรณ์เราสามารถออกกําลังกายแบบอออดเเววหหรืนําัักตงม ำเนื้อเราสามารถจะใหญ่ได้ไหมนะครับหรือถ้าทําได้เราจะต้องทํำยังไงจริงๆคนที่ออกลังกายด้วยบอิเ้เวทน้ําหนักตัวเองหุ่นดี กล้ามเนื้อดูใหญ่ก็มีเยอะแยะไปนะครับแต่จะไม่ใหญ่เท่านักพาะกายนี้ต้องเข้าใจนะครับเพราะว่านักพอะกายนี้มันมีแรงต้านเวลาฝึกนะครับมันจะมีแรงต้านที่เยอะมากสามารถพัฒนากล้ามเนื้อให้มันเป็นก้อนใหญ่ได้แต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าหุ่นโมเดลบอกเลยว่าออกกำลังกายแบบบอดี้เวทนะครับ mm hmm. เพียงพอแล้วหรือหุ่นนายแบบนะครับ mm hmm. ก็เพียงพอแล้วซึ่งสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้อันนี้ขอยกตัวอย่างตัวเองเลยนะครับเคยวิดพื้นอย่างเดียวนะครับแล้วก็ดึงข้อเป็นเวลาเวลา1ปี ทำให้กล้ามเนื้ออกของผมเนี่ยบอกเลยว่าขึ้นมาเป็นก้อนหลังก็ขึ้นมานะครับี๋ยวผมแปะลูกไปข้างๆอันนี้คือไม่ได้ไปยิมอะไรเลยนะครับเล่นแค่นั้นเองนะครับก็สามารถสร้างกล้ามเนื้อได้ซึ่งคุณก็สามารถทําได้เช่นเดียวกันจริงๆคุณก็สามารถออกกำลังกายที่บ้านได้โดยการเอาอุปรกรณ์ที่คุณมีที่บ้านนะครับมาประยุกต์มาใช้เป็นการเพิ่มแรงต้านได้ง่ายๆนั่นเองนะครับพี่เนีย่ยครับคาถามที่สิบครับที่ได้เงิน5 0 0พันหรือยังครับ มาคำถามที่สิบจริงๆเลยดีกว่าข้อสุดท้ายแล้วนะครับถามว่าเรื่องอาหารเนี่ยสำหรับคนที่ทต้องการอยากจะเพิ่มน้ําหนักสามารถทำยังไงเพิ่มน้าหนักในที่นี้นะครับง่ายๆเลยคือการสร้างกล้ามเนื้อเป็นน้ําหนักที่มีคุณภาพนั่นเองเพราะเราไม่ต้องการเพิ่มน้ําหนักเป็นไขมันถูกไหมครับเพราะฉะนั้นการสร้างกล้ามเนื้อเราก็ต้องเล่นเวทเทรนนิ่งนั่นเองแต่แน่นอนว่าพอเราเล่นเวทเทรนนิ่งไปด้วยเนี่ยไขยมันเราก็จะลดลงนั่นเองนะครับก็ปเ,บเป็นการที่เพิ่มกล้ามเนื้อแล้วลดไขมันแล้วก็เป็นสูตรที่ทําให้หุ่นีนนนั่่เเออองแตวา้้้ใหิล็กๆๆย กคนที่กินยากนะครับกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนอันนี้เป็นสูตรเลยนะครับแนะนําให้แบ่งมื้ออาหารให้เยอะมากขึ้นนั่นเองปกติอาจจะทานอยู่3ามื้อนะครับก็แบ่งเป็น6มือ้อเป็น7มือ้อเป็น8มือ้อแล้วก็ปริมาณในแต่ละมือ้อก็เพิ่มขึ้นด้วยนั่นเองทําให้เรากินอาหารได้เยอะขึ้นระบบย่อยก็ดีขึ้นพอกินเยอะขึ้นน้ําหนักตัวว่าเวลาเราเล่นเวทเข้าไปด้วยเนี่ยมันก็จะเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับทำให้เราไม่ดูผอมจนเกินไปและดูสุขภาพดีหุ่นดีด้วยนะครับก็เรียบร้อยนะครับสำ เองด้วยนะครับการออกกำลังกายที่บ้านไม่ต้องใช้อุปรกรณ์นะครับคุณสามารถทําได้สร้างกล้ามเนื้อลดไขมันหุ่นดีสุขภาพดีไปตลอดนั่นเองนะครับก็หวังว่าคลิปที่ผมทําทุกคนก็จะได้ประโยชน์นั่นเองยังไงก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผ่านทาง YouTube Facebook Instagram เนฟิตแล้วเราเจอกันนคลิปต่อไปเรียบร้อยครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ